ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนาค่ะหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนือ้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำจางเราเให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์โองใสใคร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลด ให้ปล่อยให้ว่าให้คลายความบุกพัธนจากทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆน,นมนมที่โูนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ยในระดับทิเนเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจำง่ายๆว้จอยู่ในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้ดวงใจประหยุดนิ่งๆนุ่มๆหอมๆสบายๆโดยตรึกนึกถึงดวงใสเอาใจหยุดอยู่ณกลางดวงใสใสอย่างเบาๆสบายๆ ใจเย็นเย็นหรือจะตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆใจจุดในกลางองค์พระแก้วใสๆอย่างเบาเบาสบายๆก็ได้นะจ๊ะหรือจะไม่นึกอะไรเลย ราะว่าท่านได้เป็นภาพแล้วเนี่ยเราอดที่จะไปบีบไปเค้นภาพทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจอยากวางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ให้ใจหยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งลงไปอย่างสบายสยพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาเๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาหังเนี่ยเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่จนในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจอยู่จนในกลางองค์พระใสใส อย่างเบาๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาสัมมาอรหังไปเองคือเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไปจากหยุดใจนิ่งเฉยๆ แต่ว่ามันได้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสมมาอารหังใหม่ต้องประคองใจกันไปอย่างนี้เพื่อใ,ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลา,างกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เรา,ลาเหลุดพ้นจากกิเลสอสุวะหรือความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างน้อยก็เข้าถึงความสุขภายใน สุขที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตส่วกลางกายฐานที่เจ็ดนี้นี่เป็นตำแหน่งเดียวกันครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับประสงค์ไถพระองค์ไม่ทวนเมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ยใจก็จะมาหยุดนิ่งๆนุ่นมๆอยู่ที่นู์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกรทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านนำมาถ่ายทอดอบรมสั่งสอนในพระสาวกพระ s าวกก็ทำตามได้นําใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้และเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วใจจะ กลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงดีแล้วก็โตกศูนก็ไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาด ระจันทร์ในคืนมันเป็นยางใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเลยยิ่งกว่าน,นั้นแต่จะใสเหมือนน้ำบ้างเหมือนกระจกบางเหมือนเพชรบ,บางเลยยิ่งกว่านั้นบ้าง แล้แต่ตามกำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันแล้วในที่สุดก,ก็ได้บรรลุมรคนิพรา์เป็นพยานในการดัตรู้ธรรมของพระสมมติเจา้าต่้งมีมากไมก้ขายกองทีเดียวนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดนี้จึงสำคัญมาก ซึ่งพยามานีบทบังเอาไว้ไม่ให้เราได้มารูมาเห็นมาเข้าใจแล้วมาหยุดนิ่งตรงนี้นะบทบังเอาไว้จงกระทั่งเราไม่รู้ไม่รู้จักตำแหน่งนี้เลย ึงเป็นตำแหน่งที่ทำให้เราดับทุกข์ได้ที่ทั้งพยาม,มาอนยังดึงใจของเราหลุดออกจากฐานที่เจ็ดแล้วตรึงไปติดกับรูปเสียงกิริดสสัมผัตธรรมลมแล้วก็เอากดแห่งกรรมมังคับเอาไว้ดึงหลุดเอาไว้ จากตำแหน่งผู้รู้รใจก็จะวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เนินเ่นจ้าต่อการบรรลุมรรคผลที่พ่านเราจึงดำเนินชีวิตผิดพลาดตลอดเวลาที่ผ่านมา ความไม่รู้ของเรานี่แหละพระใจหลุดจากตำแหน่งของผู้รู้คือสวนกลางกายฐานที่เจ็ดจนกระทั่งมีการมังเกิดขึ้นของประสัมมาสมุทติจาวนั่นแหละการทางสละชีวิตจนพบตำแหน่งนี้ด้วยบารมีธรรมถึงสามสิบทัศ เป็นเปรี่ยมปรบยรณ์บูแล้วจึงพบตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเล็กๆน็กน้อยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยในการที่เราได้รู้จักฐานที่เจ็ดตรงนี้ตั้งถือว่าเป็นบุญของเราทีเดียวที่ได้เกิดมาในยุคนี้มาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เราไปเดบุคหลวงปูกพระผู้ปราบ,ราบมสรสละชีวิตค้นพบสิ่งนี้กลับคืนมาใหม่และนำมาถ่ายทอดจนกระทั่งถึงเรานี่แหละเราจึงรู้จักสูนกลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นนีพ่พึงหวงแหน ตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ให้ดีใหญ่ใจหลุดจากตำแหน่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหลุดจากตำแหน่งนี้ใจก็จะมีแต่ความทุกข์พอหลุดจากตำแหน่งความสุขหลุดจากตำแหน่งนี้ก็กลายเป็นผู้ไม่รู้อะไรตั้งไม่ดูในตำแหน่งนี้ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆไอทำนอน ทำทุกวันโดยไม่มีก่อแม่ข้ออ้างเงื่อนขไขใดๆทั้งสิ้นฝึกไปทุกวันให้ใจหยุดนิ่งให้ได้หยุดแรกนี่สำคัญมากทำให้เป็นอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ให้ใจใสสใจเย็นเย็นให้เราได้มีประสบการณ์ภายในรู้จักคำว่าตกศูนย์ตกศูนย์มันมีอาการอย่างไรแล้วทำดวงแรกที่ปรากฏที่เรียกว่าประตมมักหรือ ดวงธรรม,มานุปัสนาสติปัฏฐานนัมีลักษณะเป็นอย่างไรมีสภาวะธรรมเป็นอย่างไรเนี่ยต้องทำตรงนี้ให้จำานนให้รู้จักทำซ้ำๆอย่างช้าๆชัดๆ ้ำแล้วซ้ำเ่าจะชาชัดชัดอย่างเบาๆสบายสบายถ้าเราได้ครอบครองศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ไดค้ครอบครองดวงวัตถมมัคได้ดวงธรรม,มต่างๆก็ง่ายแล้ว ว่าจะเป็นดวงศีสมมธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัสนะที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆนั้นน่ะก็จะปรากฏเกิดขึ้นให้เราได้รู้ได้เห็นได้เป็นได้มีสภาวะทำอย่างนั้นรู้จักอย่างแจ่มแจ้งแล้วทำไมเรียกว่าศีเรียกว่าดวงสมมธิเรียกว่าดวงปัญญา ดวงไอ้มุตด,ดวงวมุติญาณทัศนนะะก็จะแจ่มแจ้งเงินไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับหยุดแรกเราเราวางใจเป็นให้ความสำคัญกับตรงนี้นะไม่ให,หลุดจากตำแหน่งนี้เลยแม้เราจะหลุดจากตำแหน่งอื่นมาแล้กวก็าตามทางโลกแต่ตำแหน่งนี้เราคอยเราอยู่ หลุดไม่ได้หลุดล้วก็กลายเป็นผู้ไม่รู้หลุดก็เป็นผู้ที่มีแต่ความทุกข์ทรามาร้งชีวิตจิตก็จะไม่บ่องใสไม่บริสุทธิ์เต็มที่ทำดวงนี้ดวงแรกนี่สำคัญมาก เราทำจนชำนาญในคล่องแล้วเราจะเข้าใจครับว่าไม่ได้เห็นธรรมันนั่นเห็นพระตถาากเจาก้าคือวันใดที่เราเข้าถึงปฐมมมักรมดวงนี้แล้วหยุดนิ่งเครื่อยไปไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นให้ใจเย,ยิดในหยุดนิ่งในนิ่ง ในกลางของกลางดวงวัตถุมมคกนิ่งอย่างใจเย็นเย็นใจใสใส,าสาชาชาชัดๆพอถูกส่วนนี่ต้องให้รู้จักคำว่าถูกส่วนเป็นอย่างไรถูกส่วนพระธรรมถูกต้อง ถูกวิธีการแล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าไปข้างในและก็เห็นไปตามลำดับเห็นดวงธรรมในดวงธรรมเห็นกายในกายจนกระทั่งไปถึงกายของพระตถาคตเจา้าคือพระธรรมกายที่อยู่ในตัว เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแ,แล้วเป็นสรณะที่แท้จริงของเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรามีลักษณะสวยงามมากเกตดอ,อกบัวตูมอริยบทสมาธิได้ลักษณะมหาบุุษครบถ้วนทุกประการ นั่งอยู่บนแผ่นชากลมแบนใสๆหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานั่นแหละพระตถาคตเจ้าที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเราเหมือนพระตถาคตเจ้าที่อยู่ในกายของพระมหาบุรุษหรือพระสมมาสมุจจาของเราก็ขายธรรม เ่นเดียวกันแต่ท่านเป็นกายธรรมรหันตสธรมมาสมุทธเจา้าแต่ลักษณะอันาตาขามเหมือนกันแต่ขนาดความบริสุทธิ์ความใสที่แตกต่างจากกัไใบเพราะนั้นเมื่อใดเห็นธรรมก็จะเห็นพระตถาคตเจา้าแล้วก็จะเข้าใจคำว่าพระตถาคตเจา้าเพิ่มขึ้น ชีวิตของโลกมายาจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานทีเจ็ดเราจะเข้าถึงชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งเป็นสัจธรรมคือสิ่งที่เป็นจริงๆเป็นชีวิตอยู่ภายใน ชีวิตภายนอกเป็นชีวิตของโลกมายาเป็นสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอะไรไม่มีสาระแกนสารอะไรทังนั้นนะเพราะนั้นความไม่รู้จริงอันใดจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งความสิ้นสุดของโลกมายาก็เมื่อใจหยุดนิ่งอยุดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ และความจริงก็ปรากฏที่เราสัจธรรมคือความรู้ที่เป็นจริงก็ปรากฏปรากฏเกิดขึ้นหมื่แสงสว่างเกิดจากใจหยุดนิง่งทาให้เห็นภาพภายในดังกล่าวนั่นแหละพร้อมทั้งความแจ่มแจ้ง เรื่องราวความจริงของชีวิตก็จะปรากฏเกิดขึ้นมาจากภายในเมื่อใจหยุดนิ่งเพราะนั้นใจหยุดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พระเดคจพระองปู่พระพุปรราบมานะท่านเทศย้ำหยุดเสมอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้แจ่มแจ้งทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรมทำให้แจ่มแจ้งเหมือนเราดึงของออกจากที่มืดมากลางแจ้งก็จะเห็นชัดเจนว่ามันคืออะไรใจหยุดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวชีวิตคือการเข้ากลาง กลางใจที่หยุดนิ่งนั้นเลยไปจะพ้นจกากการเป็นบาปเป็นท่าพยายำมอนที่เขาเอากิเลสอาสวะมาบังคับบันจาละตกเป็นบาปเป็นท่าของเขามาคับให้เรากระทำทางกายวาจาใจด้วยความไม่รู้แล้วก็เอาวิบากกรรม มาบังคับซ้ำไปอีกอีกทั้งเอาถาดปิดธาดบางไม่ให้รู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้ด้วยเราจึงต้องเสียเวลาในการเวียนว่ายตายเกิดนับพบนับพาดไม่ทวนเกิดด้วยความไม่รู้นี่เป็นอันตรายอย่างยิ่งชีวิตจะวนเวียน วนเวียนอยู่ในภพทั้งสามคติทั้งสองคือสุคติกับทุกติวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเมอมีการมาเคยขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งเหล่านี้ต้องหมดไป คือการทําตามคำสอนของพระองค์ําสั่งสอนท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนิ่งนิ่งนมนมเรื่อยไปเลยอย่างสบายสบองเอาตรงนี้ให้ได้สะกอ่อนให้รู้จกัก่ัใจหยุดนิ่งน่ยมันเป็นอย่างไร ตกสนย์เป็นอย่างไรทำดวงแรก,กเป็นอย่างไรความบริสุทธิ์เป็นดวงใสๆถูกส่วนเป็นอย่างไรทำความรู้จักตรงนี้ให้ดีให้แจ่มแจง้งเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ แล้วก็ฝึกใจให้หยุดนิ่งนุ่มๆอย่างเบาๆสมายๆใจใสๆใจเย็นๆใจใสๆใจเย็นเย็นประคองใจให้หยุดนิ่งในวาระคำภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังเคลื่อยไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ